สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล แอดก็ จะมาเก็บสิ่งนี้ไปฝากน้องปอนนะคะ เผื่อว่าน้องอยากผัด ดีกว่าไปซื้อเขา ซื้อเขาก็แพงเด้พี่น้องหมักบวบนี่ นี่ นี่ เอาแบบหลายแบบ <coughs> เลือกเอา เพราะว่ามันมีเยอะ โอ้ มีเสียงเพลง นี่ มีเยอะแยะ <coughs> นี่ ไปผัดใส่หมูก็อร่อยนะ นี่ ใส่ตู้เย็นเอาไว้เนาะ แล้วเราจะกินแล้วก็เอามาทำ โอ้ยหมอกก็ลงหลายพี่น้องเอ้ยจักหมอกจักมลพิษจะอีหยังสารย่าน นี่ โอ้อันนี้แก่แล้ว มีเยอะ บวบบ้านแอด แอด ปลูกทุกอย่าง ที่กินได้เนาะ เพราะว่าไม่ต้องซื้อ มะละกอแอดก็มีสองลูกแล้ว โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่รู้ว่าหมอก ไม่รู้ว่าอะไร ทางนี้ก็มีได้พี่น้อง กระจงกระเจี๊ยบแอดก็มีนะ เต็มเลยนะ ไม่ต้องไปซื้อใคร กินไม่ทัน นี่ เยอะแยะนี่ กระเจี๊ยบแอดน่ะ นี่ กำลังออกก็มี นี่ นี่ นู่นอ่อนๆก็มี นี่เห็นไหม มีเยอะ มีกับบกิน นี่ เต็มเลย บรรยากาศ มีแต่ลูกใหญ่ๆก็มี ไผ่ตรงไผ่ตู นี่ตรงนี้ก็มีได้พี่น้องคอยสิพาจะเบิ่ง บัวไปละ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นี่มันนี่ นี่ เดี๋ยวก็เวลานั้นเราก็ ขุด เอามาปิ้งเอามานึ่ง โอ้ดูแต่ในมันมาหลกอันนี้ค่อยนี่ นี่เป็นดงเลย แอดปลูกเอาไว้ จะได้ไม่ต้องซื้อค่ะ นี่ เราอยากกินแล้วก็ขุดเอา มีทุกอย่างเอาไว้แล้ว โอ้ยหมอกแบบนี้ทำไมเอาแอดเป็นสารวินแล้วเนี่ย โอ้ยน้องเลย นี่ แต่ยานแท้ <coughs> อันนี้หมอกแบบนี้นะหมอกน่ากลัวเด้ ขอนึ่งข้าวแอดไนก็ทำงานอันนี้ สวนครัวแอดนี่มีทุกอย่าง ก็ปลูกทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่กินได้นี่ นี่หอมแม่ก็ปลูกเองได้ค่ะซื้อจากตลาด เดี๋ยวเราก็มาปักไว้แบบนี้ เราจะพาดู พริก มะกรูด มะนาว ข่านู่นมะกรูดอยู่ตรงโน้นอีกต้นหนึ่ง ผักอันนี้นะก็ซื้อมาปลูกต้นละสิบบาท นี่ แล้วก็ ที่เราซื้อจากตลาดนั่นเลยค่ะเนาะ เราก็เด็ดเอาแต่ ไอ้นี่มันหัวมันเราก็มาปักแบบนี้ เอาไว้ กิน จะได้ไม่ต้องซื้อตลาดเดี๋ยวจะไปซื้อเอ เม็ดพวกผักชีผักหอมนู่นนี่นั่นนะคะเนาะจะมาปลูก เอาไว้กินส่วนอันนี้ก็เก็บ ไปฝาก ใครอยากกินก็เอาไปเลยเนาะ แบ่งกันค่ะเนาะแบ่งปัน โอเค คลิปนี้ก็ นี่ชมบรรยากาศนะคะเนาะ ทะเลหมอกที่บ้านของแอด สวัสดีค่ะ